หมอลำพาไปเพลิน Channel วันนี้นะครับ ก็มาดูอะไรเพลินๆกันบ้าง เอกวิรศักดิ์นะครับ รู้สึกตื่นเต้นกับนกพงศกรและล่าสุดนะ เขาก็ได้ไปที่ร้านเนื้อสดวังยางนะครับ เขาไปกินอะไรกัน ตามภาพที่แอดลงให้ดูเลยนะครับ กินเนื้อสดก็คือซอยจุนั่นเองนะครับ หลายท่านคงเคยลองทานแล้วนะ ว่ามันแซ่บขนาดไหนนะครับ อาหารอีสานบอกเลยว่าแซ่บหลายขนาดเลยหลายอย่างเลย คือแบบถ้าคนลองจริงๆ จะรู้เลยว่า มัน แซ่บขนาดไหนนะครับ แล้วก็มันแบบโอ้โหจี๊ดจ๊าดนะ ยิ่งเป็นแจ่วขมๆนะครับ ใส่ดีลงไปถือว่าโอเคเลยนะครับ แม่อยากกินเลยนะครับ กินกับอะไรกินกับผักสดมีพริกสด แล้วก็เป็นของโปรดของเอกวีรศักดิ์ด้วยนะนกพงศกรคือนานๆเขากินทีไม่ได้กินบ่อยนะครับ ไม่ได้กินทีนะ กินที <laughs> นานๆกินที เห็นเจ้าตัวโพสต์ว่าอยาก ทานเนื้อดิบมานานแล้ว ก็มีโอกาสก็ไปกับเอกวีรศักดิ์จัดซะหน่อยครับ กับซอยจุนะ ก็เป็นอะไรที่หน้าตาน่าทานนะครับ เอกวีรศักดิ์เขาก็โพสต์นะครับว่าจนได้เนาะผีปอบกินเนื้อดิบ แดดฮ้อนปานใดก็พาแล่นหามาเด้อเขตเอ้ยแพลวเอ้ยนะ สายนี้เขาสายกินจุดิบนะครับนะแล้วก็ คนอีสานเนี่ยเขาก็จะชอบกินกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคไหนเขาก็ กินกันได้ทานกันได้หมดนะ เพราะว่ามันเป็นอาหารที่ ก็เหมือนประเทศญี่ปุ่นน่ะก็เหมือน จุของประเทศญี่ปุ่นก็คือปลาแซลมอนใช่ไหมฮะก็เป็นปลาดิบนะครับ กินกับวาซาบิ แต่ของภาคอีสานก็จะเป็นจุกินกับ แจ่วขมๆ อันนี้คือแซ่บจริงเพราะว่าแอดลองมาแล้วคือแซ่บมากๆนะครับ แต่ถ้า ใครไม่มีดีไม่ใส่ดีก็สามารถกินกับใบดีปะกั้งได้นะครับ ที่บ้านผมมีนะ <laughs> เก็บได้เลยนะครับ เก็บได้เลยนะ สดมากๆเลยเหล่าแฟนคลับก็โพสต์ลงรัวๆเลยนะครับสิจัดคือกันนะครับ สิจัดคือกันและมือนี้ส่งเป็นแซบคักจุแซบๆนะ นางเอกทันตื่นจ้าคักจ้าก็อยากเนาะอยากกินต้องได้กินอยากกินก็ต้องได้กินนะครับ นั่นเดี๋ยวอ้ายได้กินแล้วนะ เห็นบ่นมานานก่อนหน้านี้ก็ได้กินจนได้นางเอกยังไม่ได้ประกอบร่างนะครับแพรวธิดายังไม่ตื่นหรือยังไง <laughs> ผู้บ่าวเหล้าขาวเด้นะครับ อย่าเรียกเหล้าขาวเรียกน้ำชาไม่เอาไม่เอาไม่เอา น้ำชาดีกว่าครับ เรียกเหล้าขาวมาดูไม่เพราะ เห็นโลโก้ก็รู้แล้วว่าเป็นน้ำชานะครับ อย่าว่าน้องของมันต้องลองนะครับ กับพาอยากตามอีกเนาะบาดนี้ ภาคเหนือแห้งหากินยากอยู่แม่นะครับ ตลาดอาจจะไม่สดเหมือนกับแหล่งที่เขาได้มานะครับ เป็นบางที่เนาะ แต่แนะนำให้กินสดๆดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะได้ความอร่อยและความนัว อันนี้คือไม่ได้แนะนำให้เด็กๆหรือใครกินตามนะ เพราะว่าของแบบเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่นานๆกินทีนะครับ ของสด แต่ถ้าเกิดจะกินสดจริงๆ ก็คืออยากให้มันสดไปเลย เพราะว่าของสดที่สดแท้ๆเนี่ย มันจะได้รสชาติ มันจะได้ความกลมกล่อมมากกว่าของค้างคืนหรือของที่ว่าไม่สดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเอาให้แบบแนะนำจริงๆนะ ก็คืออยากให้ต้มสุกกินสุกดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าเกิดนานๆกินทีเนี่ยก็จัดสดๆไปเลยนะ อย่าไปเอาค้างคืนไม่ดีนะจ๊ะ โอเค วันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนละกัน ขอให้กินอย่างมีความสุข ทานอย่างมีความสุขนะครับ บอสนกกับเอกวีรศักดิ์นะครับ ยังไงก็ทำให้หลายๆคนแถวนี้หิวกันเป็นตามๆกันเลยนะจ๊ะ <laughs> วันนี้ขอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ